Everyone's running from something. But the darkness within can't be vanquished by distance. It can only be tempered by finding something to run towards. And the promising light of new horizons.
โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเกมทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมปอนเพซ่าโอเค ก็พอดีว่าวันนี้เมื่อวันไหนเนี่ยแหละเอ่อวันไหนก็ไม่รู้หรอกพอดี Rainbow Six Siege เนี่ยมันมีการอัปเดตเอา Year Five เข้ามาแล้วก็โอเปอเรเตอร์ใหม่ที่ชื่อว่า วาย เอ็กซ์ วาย เอส นั่นเองนะครับผมโอเคในเรื่องของการอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังว่ามันอัปเดตอย่างเข้ามาบ้างนะ อ่าเป็นอันดับแรกก็จะเป็นหน้า interface ตรงนี้ กดเข้าไปทีหนึ่ง มันจะเปลี่ยน interface จากการที่เราให้เลือกว่าเราจะเล่นแถบตรงเนี้ยมันจะมีแถบตรงนี้ให้เราเล่นว่าเล่น Unranked Quick Match หรือ Terrorist Hunt นะ ก็ส่วน Terrorist Hunt ก็ปกติ ก็จะอัปเดตในส่วน Horizon แบบรีรีเวฟใหม่เลยนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไง โอเค แล้วก็โอเปอเรเตอร์เพิ่มมาสองตัวก็คือ ลีน่ากับ ออลิส ลำบากจริงๆ เรามาดู stat ของลีน่าก่อนนะลีน่าก็จะเป็น defuse defuse หนึ่ง speed สามเอ้ย speed สอง ammo สองนะผมก็จะเป็นตัวที่ผมคิดว่ากูมีตังค์กูจะซื้อเล่นอ่ะ ก็จะใช้ปืน จี สาม หก ซี เหมือน อี เอส เลยแล้วก็ เอ อาร์ เอ็กซ์ สองร้อยนะ <laughs> มันอ่านอย่างนี้ว่า เอ อาร์ เอ็กซ์ สองศูนย์ศูนย์สิ ปืนนี้ส่วนใหญ่คนจะนิยมเล่นมากกว่า จี สาม หก ซี นะผม แล้วก็ปืนพกจะเป็น เอ็ม เค หนึ่ง เอ็ม เอ้ย เอ็ม เค หนึ่ง เก้า มม ก็เหมือนจะคนละกระบอกแบบของ อี เอส นะ ไม่ใช่กระบอกเดียวกับ อี เอส นะ น่าจะคนละกระบอก อ๋อ มันเป็นกระบอกเดียวกับแบบไอ้บัค บัคกับฟอสนะผม โอเค ส่วนเขาจะเป็น เอ่อ เดี๋ยว skill ผมจะอธิบายทีหลังนะผม เรามาดู stat แต่ละตัว ส่วนฝ่าย defuse ก็จะเป็น เอ่อ ออลิสนะ ก็จะเป็น defuse สาม speed เอ้ย defuse สอง speed สอง ammo สองเหมือนกัน ก็ปืนเรามาดูปืน ปืนจะใช้เป็น เอ็ม พี ห้า เหมือนคล้ายๆกับหมอนะ หมอกับลุกอะ ก็ปืนพกจะเป็นลูกโม่เลยนะ ลูกโม่ติด red dot แล้วก็ปืนพกธรรมดา gadget ของเขาจะเป็น เอ่อ ลวดหนามแล้วก็กล้อง โอเค เออ เราลืมบอก gadget ของลีน่า gadget ลีน่าคืออย่างไร gadget ลีน่าจะเป็นระเบิดกับ smoke เลย เอ่อ อันนี้ก็จะเป็นประวัติคร่าวๆของลีน่า ซึ่งก็เป็นใครกูก็ไม่รู้ ส่วนมาที่ shop shop ไม่น่ามีอะไรเพิ่มมา แต่เหมือนจะเป็น skin legendary ของ อี แอด มาใหม่ใช่ไหม จะเป็น skin อะไรก็ไม่รู้ยังไม่ได้ดู จะเป็นยูนิฟอร์มใช่ไหม เอ่อ อ๋อเขามีสองตัวเขาจะมี Side Rider ไอ้ Sidewinder กูแป๊กไปเรื่อยแหละไซ Sidewinder กับ Tomb Raider เหมือนนะ ผมว่ามันเหมือนจริง Tomb Raider Elite เลยนะ skin Elite เลยพันแปดเน็ตเคเป็น อย่างนี้เลย แบบเท่ผมชอบ ผมชอบ Tomb Raider นะครับผม ก็เรามาดูที่ เอ็ม วี พี ของเขาเป็นยังไง โอ้โห คือใช่ครับผม มันคือใช่ครับผม คือ Tomb Raider ใน ในร่างของ อี เอส ใช่ๆเลยนี่ ส่วนเรามาเป็นที่อุปกรณ์ต่างๆนี้ ถ้าเราซื้อพันแปดนี่คือเราได้ skin ปืนหมดเลย แล้วก็ skin gadget ของเขาก็จะเป็นปืนทำลายกำแพงนะ แล้วก็ชิบิชามเป็นรูป Tomb Raider บัก อี เอส นะฮะ แล้วก็เป็น เอ็ม เอ อะไรนะ เอ็ม วี พี สำหรับ อี เอส แล้วก็โปสเตอร์ อี เอส โอเค ประมาณนี้สำหรับคร่าวๆในการอัปเดต Rainbow Six Siege โอเค ตอนนี้ก็เข้ามาในเกมแล้ว ผมสังเกตได้ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรที่เข้ามาใหม่เลยนะ นอกจากการแค่เพิ่มด่านแล้วก็แบนด่านออกไป ก็ที่เหลือก็ปกติสำหรับในการเล่นนะครับผม ประมาณนี้ ช่วงนี้เราต้องทำการเงียบนะครับผม จากการที่ผมดูทรงแล้ว อยู่ห้องนี้แน่นอน อุ๊ย เราเจอผู้โชคดีหนึ่งท่านนะฮะ ปาดเพื่อนกูเหรอ ปาดเพื่อนกูเหรอ เฮ้ย เอาเรื่องว่ะ กูสแกนตรงนี้แหละ กูหน้าด้านพอ หมอ หมอ เหลือกับนี่ตัวเดียว แม่งมานี่แน่นอน โอ้โห เสียงมาแล้วนะผมท่านผู้ชม เอาโดดไปไหนพี่ชาย เหมือนจะเป็นน้อยใช่ไหมโอเคใช่ด้วย โอ้ไม่โดนเลยว่ะ เฮ้ยโอ้โหมันโดดไป เพื่อนกันหลังเลยสิเพื่อน
Op four has located a bomb.
แม่เพื่อนไม่กันหลังเลยตายฟรีนะ โอ้โหไม่ทันว่ะท่านผู้ชม บั๊ก กูหัวแตกแน่ โอ้มีคนวิ่งตัดปืนนะหรือ เอาเรื่องเดี๋ยวตัวเดียว
Doctor, help me, please.
อยู่เหรอ โอ้มันเล่นกล้องแบบชิลเลยอะ โอ้โห easy ไรวะ โอ้โหคาวานี่ว่ะปะปะ เอ็ม วี พี มันอ่ะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อย โอเคก็สำหรับคลิปนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยสนุกกันไหมอ้วนน่าจะไม่สนุกหรอก โอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้า เนี่ยว่าจะเป็น จี ที เอ หรือ Rainbow Six ก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะไม่ได้ เฮ้ยเพื่อที่จะไม่พลาดเมนแรกนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ไประบายจุ๊บๆ
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it.